มีลูกบ้านไหนเป็นแบบนี้ไหมคะ อยู่ๆเรียนมาตั้งหลายปีแล้ว แต่ว่าปีนี้ไม่อยากไปโรงเรียนซะงั้น เริ่มเป็นมาสักพักหนึ่งแล้ว คุณแม่พามาปรึกษานะคะว่าอยู่ๆเปิดเทอมมาเนี้ยลูกไม่อยากไปโรงเรียน ตั้งแต่เปลี่ยนชั้นใหม่ ตั้งแต่เปลี่ยนคุณครูใหม่ จนคุณแม่ได้พาเปลี่ยนโรงเรียนใหม่ แต่ก็ยังไม่อยากไปโรงเรียน จากที่คุณหมอได้คุยกับน้อง F นามสมมตินะคะ ก็พบว่าน้องบอกว่าน้องไม่อยากไป เพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยไม่ชอบที่คุณครูมีคุณครูท่านหนึ่งเสียงดังใส่ แล้วก็ตีด้วยนะคะ แต่อาจจะตีเพราะว่าเขาตอบผิด แล้วหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกไม่ชอบวิชานั้น ไม่ชอบคุณครูที่เสียงดัง ก็เลยแรกๆเนี่ยไม่ไปโรงเรียนแค่วันที่มีเรียนวิชานั้น แต่ต่อมานะคะ น้อง F ก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากไปอีกเหมือนเดิม แล้วก็ไม่อยากไปหลายวันขึ้นด้วย จากที่สอบถามก็คือ มีคุณครูท่านอื่นนะคะ เสียงดังด้วย แล้วเด็กก็กลัว แล้วตามด้วย พอเด็กกลัวแสดงออกแบบไม่เหมาะสมหรือว่าไม่กล้าดูขี้อาย ก็โดนเพื่อนล้ออีก เด็กก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบให้โดนเพื่อนล้อ เลยแก้ปัญหาด้วยการที่ขอแม่ว่าไม่ไปโรงเรียนดีกว่า สำหรับเคสแบบนี้นะคะ คุณหมอคุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ว่าได้คุยกับน้องแล้ว แล้วก็บอกน้องแล้วว่ามันไม่มีอะไร ไม่ต้องน่ากลัว ไม่ต้องกลัว ก็แค่ครูเสียงดัง ซึ่งคุยกับครูแล้ว ครูก็บอกว่ามันเป็นปกติของคุณครู ครูก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษกว่าคนอื่น หมายความว่าไม่ได้ดุอะไรเกินคนอื่นเลย เป็นเสียงปกติของคุณครู อันนี้ก็ เราก็ไปเปลี่ยนคุณครูไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะให้คุณแม่ได้เรียนรู้กันเนาะว่าสำหรับเคสแบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้ เด็กที่มีความกลัว มีความกังวล แล้วก็มีความขี้อายเป็นพิเศษเนี่ย ก็เป็นไปได้ที่จะกลัวจะกังวลมากจนทำให้เขาไม่กล้าไปโรงเรียนนะคะสำหรับปัญหาของกลุ่มนี้ก็คืออย่างแรกเลยเขากังวลนะคะเขากังวลแล้วเขาก็จัดการกับปัญหาไม่ได้ 2 ทักษะสังคมก็อาจจะไม่ดีเนาะแค่เพื่อนล้อหรือว่าเพื่อน อาจจะทำท่าล้อเลียนหรือว่า อาจจะพูดธรรมดาแต่ว่าเด็กเขากังวลเยอะนะคะก็เลยทำให้เขารู้สึกกลัวถ้าเป็นเคสแบบนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องช่วยเขาด้วยการ 1 ให้เขาเผชิญความกลัวความกังวลนั้นโดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ต้องอยู่เคียงข้างเขานะคะอาจจะใช้วิธีการพูดคุยนะคะพูดคุยไม่ใช่แค่บอกว่าเป็นไงบ้างลูก วันเนี้ย เด็กก็มักจะตอบว่าโอเคไม่มีอะไรเพราะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะเล่าอะไรให้เราฟังอยู่แล้วเขากังวลว่าเราจะ กังวลไปกับเราด้วยอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอยากให้ถามมากกว่านั้นว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้มีอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ชอบบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นในโรงเรียนไหมคุณครู ที่หนูเคยกลัวว่าคุณครูพูดเสียงดังวันนี้มีช่วงไหนที่ครูพูดเสียงดังแล้วหนูรู้สึกกังวลไหม นะคะอาจจะต้องพูดแบบรายละเอียดแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ แล้วหนูทำยังไงก็ถามเขาต่อพอหนูรู้สึกอย่างนี้หรือว่าหนูเจอแบบนี้หนูทำยังไง แล้ว ทำอย่างนั้นแล้วเป็นยังไงดีขึ้นไหมหรือว่าไม่ดีขึ้นแล้วหนูคิดว่าวันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเจออีกหนูจะทำยังไง เราก็พยายามถามแบบ อะไรยังไงแบบไหนเขาไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยโอ้โหเขาแบบผ่านจากโรงเรียนมาทั้งวันแล้วก็มายืนนั่งคุยกับเราจนตอนเย็นเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาก็ เก่งระดับหนึ่งเลยเนาะที่สามารถสวายเอาชีวิตตัวเองเนี่ยรอดมาทั้งวันได้จนมานั่งคุยกับเราได้เราก็จะได้ชี้ให้เขาเห็นไงคะว่าเห็นไหมหนูก็เก่งนะหนูก็ผ่านสิ่งที่หนูไม่ชอบผ่านสิ่งที่หนูคิดว่ามันเลวร้ายมาได้ แล้วก็ชื่นชมเขาแล้วก็ให้ชี้ให้เขาเห็นว่าเออใช่แหละบางอย่างอ่ะเป็นเรื่องที่เรากลัวเป็นเรื่องที่เรากังวลแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดที่หนูจะผ่านไม่ได้เห็นไหมว่าหนูก็ยังมาเล่าให้คุณแม่ฟังได้แล้วหนูก็ผ่านมันมาได้ด้วยวันพรุ่งนี้ถ้าหนูไม่ชอบตรงไหนของเมื่อวานหรือว่าของวันนี้เราก็ค่อยๆปรับกันใหม่ แบบนี้ก็ทำให้เด็กรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าเขาก็สามารถเอาชนะปัญหาได้แล้วเขาก็รู้สึกมี self-esteem ที่ดีว่าเขาเป็นคนที่แก้ปัญหาได้อ๋อแล้วที่สำคัญเขาก็รู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็น safe zone เขาสามารถเล่าให้เราฟังได้ เนาะ อย่างที่สองนะคะเรื่องที่เด็กอาจจะชอบกังวลหรือว่าไม่ชอบที่เด็กคนอื่นๆมาล้ออันนี้อาจจะเป็นทักษะสังคมหรือว่าทักษะอะไรต่างๆที่เขาหรือว่าขาดความมั่นใจที่ไม่รู้สึกไม่ดีง่ายๆเนาะไม่รู้สึกแค่คนอื่นมาพูดว่าตัวเองไม่ดีก็จะรู้สึกไม่ดีไปกับเขาแล้วซึ่งจริงๆอันนี้มันเรื่องของความมั่นใจในตัวเองหรือความรู้สึกดีในตัวเองนะคะดังนั้นเราก็ต้องเพิ่ม self-esteem ให้ลูกด้วยการชื่นชมเขาแล้วก็บอกว่าเขาทำอะไรได้ดีเขามีความสามารถอะไรอย่างเมื่อกี้เนาะโอ้โหลูกก็แบบ เก่งนะลูกสามารถผ่านสิ่งที่แบบสถานการณ์ที่มันอึดอัดอย่างนั้นมาได้อะแล้วลูกก็อดทนได้ลูกก็แก้ปัญหาได้ถึงแม้ว่าในตอนที่มันเกิดอะลูกอาจจะอึดอัดมากแต่ว่าแต่ลูกก็อดทนแล้วก็ไม่ได้มีปัญหา อะไรทะเลาะอะไรกับเพื่อนหรือว่า มีปัญหาทำพฤติกรรมอะไรไม่ดีกับเพื่อนหนูก็ยังแก้ปัญหาในแบบของหนูได้ โดยการสงบแต่แม่ก็อยากให้หนูถ้าหนูไม่ชอบหนูก็อาจจะบอกเพื่อนได้นะว่า ไม่ชอบไม่ต้องมาล้อ กลัวก็เรื่องของเรา ก็เรากลัว ก็บอกไปเลยว่าเรากลัวมันไม่เป็นความผิดอยู่แล้วคนเราสามารถเกิดอารมณ์กลัวโกรธ ดีใจเสียใจ ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ทุกคนอ่ะมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกอย่างนี้ แล้วถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเราก็อาจจะต้องบอกเขาไปอย่างนี้นะคะแล้วเขาบอกแนะนำเขาแล้วว่าสอนวิธีการเขาที่เขาจะบอกเพื่อนๆสื่อสารกับเพื่อนๆว่าอย่ามาล้อเพราะว่าเราไม่ชอบแล้วก็ แม้ว่าเราจะรู้สึกอย่างนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเราเนี่ยทำให้เขาเกิดความมั่นใจในตัวเองไปเลยแล้วก็ให้เขามั่นใจที่จะพูดความรู้สึกตัวเองแล้วก็บอกสิ่งที่เรารู้สึกกับเพื่อนไปได้ นะเพราะว่าถ้าเขากล้าที่จะบอกบางทีเพื่อนก็อาจจะรู้ว่าไม่ชอบแบบล้อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เขาก็หยุดล้อไป นะคะมันก็ดีกว่าลูกเราไม่ได้ทำอะไรเลย เนาะก็ค่อยๆปรับค่อยๆฝึกไปอย่างเงี้ยนะคะสาเหตุของการไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ยก็มีหลายสาเหตุแต่สำหรับเคสนี้ก็คือเด็กมีความกลัวมีความกังวลมากเป็นพิเศษสิ่งสำคัญก็คือเราไม่ต้องไปบอกว่าโอ๊ยครูพูดแค่นี้เองครูแค่เสียงดังเองก็เป็นธรรมชาติของคุณครูไม่ต้องไปกลัวหรอกไม่ต้องไปกังวลหรอกคือคนมันจะกลัวคนมันจะกังวลคนมันจะคิดนะคะเราห้ามไม่ได้หรอก ดังนั้นก็อย่าไปห้ามความรู้สึกลูกเลยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรามาสอนให้ลูกรู้ดีกว่าว่าเมื่อเกิดความรู้สึกเหล่านี้เราจะจัดการเราช่วยเขาจัดการกับความรู้สึกแล้วเอาชนะกับปัญหาพวกนี้ไปได้ยังไง ขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ